พอเขาฟังตรงนี้ค่ะเขาถามมาว่าอย่างในส่วนตรงนี้ค่ะเขาเป็นคนสวดมนต์แล้วเขาก็อยากไปชวนคนอื่นมาสวดมนต์แต่หลวงตาพูดว่าถ้าเราสวดน้อยกว่าค่ะคนอื่นจะไปไกลกว่า
อ้าวเราสวดน้อยกว่า เราก็เรียนน้อยกว่าเขาไง ถ้าเขาสวด มากกว่าเราเนี่ยเขาก็เข้าถึงพุทธมนต์ เขาก็เข้าใจมากกว่านะเพราะเขาเรียนไม่ไม่หยุดนะ
สิ อ๋อแสดงว่าสิ่งที่ทุกๆคนเรียนรู้ได้ไม่ต่างกันก็คือใช้การสวดมนต์นี้เลย
ใช่ ถูก
สวดมากก็ได้เรียนมาก
ใช่
โอ้
ถ้าคลื่นมันติดต่อมันก็จะมีความรู้สึกไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็เรียนไปเรื่อยๆ มันก็จะห่างไปเรื่อยๆ มันจะปรับตัวเองไปเรื่อยๆมันจะเข้าใจไปเรื่อยๆก็เหมือนเรียนทางโลกอ่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเรียนไม่หยุดมันรู้ไหมรู้
รู้ อ๋อพอหลับตาแล้วนึกภาพตามนะคะหลวงตาการเรียนทางโลกเนี่ยทุกอย่างก็แบบว่าใส่สมองหมดเลยแต่พอเรียนการสวดมนต์เรียนทางธรรมเนี่ยมันคือเรียนรู้เรื่องตัวเอง
ถูก
ยิ่งเบาเรายิ่งไปได้ไกล
ถูก
ถ้าเรียนทางโลกตัวหนักเราก็ก้าวไปได้สั้นโอ้โห
ถูก โรครับประทานอายุสั้น
ค่ะ
กังวลเยอะ
ตอนอายุสั้นหลวงตามองหน้าหนู
ภาระเยอะ ก็หนัก
ค่ะ
หนักจิต
อืม
หนักธาตุ
แต่สำหรับทุกคนที่อยู่ทางโลกอะค่ะหลวงตามันก็ยังต้องมีภาระหรือหน้าที่ทางโลกหลวงตาว่า แนะนำให้เขาหน่อยสิคะว่าพอหลวงตาพูดเนี่ยโอ้สวดมนต์มันไปได้ไกลเป็นใหญ่ได้รวยได้แต่ตอนนี้ทุกข์แล้วก็สาหัสเหลือเกินจะต้องเริ่มสวดยังไงให้พอมี ตรงนั้นได้บ้างคะ
ถ้าไม่ห่างจากทุกข์มันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ อารมณ์ของความทุกข์ มันดึงความทุกข์มา อารมณ์ของความสุข มันก็ดึงความสุขมา
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์โลกเยอะ มันก็ดึงโลกมาเยอะ อารมณ์ทางธรรมเยอะ มันก็รู้โลกเยอะ ไม่ใช่รู้ธรรมอย่างเดียวรู้โลกด้วย
หลวงตาพูดคำนี้ว่าถ้าเราไม่ห่างจากทุกข์ทุกข์มันจะอยู่กับเราหนูไม่ได้อยากมีทุกข์อะแต่มันมีเรื่องอะค่ะ
ใช่ อ้าวก็สวดมนต์ สวดมนต์บ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆมันก็อยู่อย่างเก่าว่าทุกข์อ่ะ
อืม
ไม่ได้เพิ่มนี่
อ๋อที่หลวงตาบอกว่าทุกครั้งที่หนูสวดหนูจะอยู่กับคลื่นพุทธมนต์
ถูก
มันก็ตีกันเชียงห่างทุกข์ออกมาเอง
ถูกเราเปลี่ยนคลื่นกันนั่นเอง
อ๋อ เปลี่ยนคลื่น
ใช่ให้มาอยู่อย่างเดิม อาจิทุกข์ให้มาอยู่อย่างเดิมอย่าไปเพิ่มมัน
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มมันมากเดี๋ยวมันชิน
ค่ะ หลวงตาว่าสิ่งที่มันจะเป็นกุญแจสำคัญในการสวดมนต์นะคะว่าอย่างทุกวันนี้หลายๆคนเริ่มมาสวดมนต์แล้วเราควรจะสวดเพื่ออะไรคะ
ฐานฮะฐานแห่งความรู้ ฐานแห่งรู้เรื่องของกรรม เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องนรกสวรรค์ โดยเฉพาะกรรมเราเนี่ย ไม่รู้